โอ้ยโยสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผม Tawan ครับ วันนี้เราอยู่กับ Anime Eternal อีกเช่นเคยนะครับ อืม คนก็คงสงสัยว่า เอ้ย ไอเกมเวนเนี่ย มันมีอะไรอีก ใช่ครับ เมื่อวาน นะครับ อืม เวลา กี่โมงไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> มีการอัปเดต Halloween part สอง นะครับ อืม ใช่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด part สอง ก็คืออันนี้ อัปเดต ยี่สิบเอ็ด โลก ยี่สิบห้า เนาะ ก็จะมีคอนเทนต์ให้เพิ่มขึ้น เอาเหตุผลที่ผมมาอยู่ ใน อีเวนต์ฮาโลวีนเก่าเนี่ย เดี๋ยวผมมา มาเล่าให้ฟังแป๊บนึงนะ มา เราจะมาพูดถึง เอ่อ อ่า เดี๋ยวผมอ่าน log อัปเดตให้ฟังนะ log อัปเดตใหม่เนี่ยจะมี New Island Halloween Event World ใช่ไหมคุณกดวาร์ปนี่อยู่นี่นะครับ ตรงนี้นะ ของ Halloween นะ เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันมันควรจะเป็นอย่างนี้แหละ มีโลก มีโลกให้ ไม่ใช่แค่นี้ แค่นี้ไม่เอานะครับ นั่นแหละ ต่อไปครับ อันนี้ Evo Get Level ก็คือ จากเดิมอ่ะ ไอถุง candy อ่ะ เราจะตันแค่ระดับ ตอนนู้นเนาะ Legend ตอนนี้เป็น Phantom นะครับ ก็แนะนำถ้าเกิดผู้เล่นใหม่มาเล่นก็ไปทำนะครับ เพราะว่าตอน มันบวกเยอะนะ จากเดิมอ่ะ ผมมันบวกต้อง damage คูณต้อง สิบเอ็ดจุดสอง Energy อีก สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็คูณเหรียญนี่ต้องหกเนาะ อ๋อ นี่ของอีเวนต์ใหม่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ มา ต่อไปมีอะไรเอ่ย ต่อไปใช่ไหมอันนี้ปุ๊บ แล้วก็จะมีกุญแจของ dungeon shop Halloween โอเค อ่า แล้วก็ปรับ อ๋อ ให้เล่นได้สี่คนเนาะ ไอของ Halloween World แล้วก็มี อ่า เรียกว่า Fighter Zombie อ่า เป็นตัวคูณ Energy ครับ อืม แล้วก็มีการสร้างมันเนาะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่ Ghost เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่ปุ๊บ โลกยี่ห้ามีนี่ ตึ๊บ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  แล้วก็ Code ใหม่ แล้วก็เห็นบอกว่าจะมี restock ร้านค้าฮาโลวีนด้วย แต่ ก็ยังไม่รีนะ <laughs> มา เดี๋ยวผมพาไปดูโลกฮาโลวีนกัน part สองเนาะ อ่า นะครับ เข้ามาปุ๊บจะมีอยู่แค่นี้ ประมาณนี้ อ่าฮะ เราจะเริ่มจากนี่ เลเวลผี ไอผีเนี่ย หาได้จากการที่เรา เล่น Achievement นะครับ ลงฮาโลวีน อ่า Defense นี่ก็คือตรงนี้ ส่วนแกจุน เฮ้ย กุญแจ สามารถแลกได้ห้าแสนเหรียญ โทเค็น เออ candy ฮาโลวีนนะครับ ห้าแสนเลยนะ ไม่คุ้มนะ แล้วก็แลกด้วย ticket ก็สำหรับผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมผมดอง ticket ไปซื้ออย่างอื่นก่อน นี่แล้วก็จะมีระบบคล้ายๆกับถุงเลยเนาะ เหมือนกันเป๊ะเลย อ่านี่ ผมให้สมญานามว่า Exodia เอากี่ชิ้นส่วนเนี่ยหกชิ้นส่วนมารวมกันเนาะ จะได้ เอ่อ robot เออไม่แฟรงเกนสไตน์นะครับ นั่นแหละ อืม ตัวหนึ่ง ข้างๆก็จะเป็นที่ up level เนาะ นี่ มีตัวหนึ่ง ไม่ผมมีอยู่สามตัว แล้วก็อันนี้จะทำให้เป็น game pass ไหมอ่า เรียกว่าเป็น Equip Frankenstein ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คล้ายๆของ อ่า อันเนี้ย ของทั้ง Fighter Titan แล้วก็ Stand แล้วก็ของ Shadow เนาะ มาเดี๋ยวผมพามาดู stat ดีกว่า กดปิดแล้วครับ อ่าอ่ะหนึ่งดาวศูนย์เอ้ยไม่หนึ่งดาว ไม่มีดาวศูนย์ดาวศูนย์จุดหนึ่งนะครับ คูณไป ถ้าเป็นหนึ่งดาวก็คูณศูนย์จุดห้าเข้าไป ส่วนไอ้พวกชิ้นส่วนพวกเนี้ย หาได้จากการลงนี่ ก็คือมีโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง พอคุณได้ เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วคุณก็มาสุ่มข้างในอีก หกชิ้นส่วน ว่าจะได้อะไร มีหัวตัวแขนซ้ายแขนขวา ขาซ้ายขาขวา ส่วนกุญแจของอันเนี้ย หาได้จากฮาโลวีนตรงนี้ นี่ โอกาส ศูนย์จุดสอง ก็ผมมีเท่าไหร่วะ นี่ เล่นไปหลายชั่วโมงอยู่ก็ได้มาแค่เนี้ยเออกับผลประกอบการของผมก็ประมาณนี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay ของไอ้นี่หน่อย มันไม่ยากนะ มันค่อนข้างง่าย มันเหมือนแบบเหมาะกับผู้เล่นใหม่ เอาเรื่อง แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ แนะนำว่าใส่ drop เถอะครับ <laughs> น้ำยา drop ผมจะหมดอะดิ อ่า gameplay ก็อย่างเงี้ย Tower Defense นะครับ ก็ยืนตีมอนไป ก็ระวังมอนหลุดนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟมันก็ค่อนข้างกระตุกในระดับหนึ่ง ไม่น่าเชื่อเลยคลิปนี้ไม่ถึงห้านาทีเอ้ยไม่ถึงสิบนาทีได้ไงเนี่ย บ้าบอนะ <laughs> ผมพูดทุกอย่างหมดแล้วนะเกมเนี่ย <laughs> เออใช่ ส่วนโลกยี่ห้าอัปเดตมาจะมี quest ของ อ่า ผลผลไม้ปีศาจมา แล้วก็อะไรวะอีกอันหนึ่งอ่า อัพเวลเหรียญปะมีซอมบี้ปึ๊บปึ๊บมีพระเนี่ยเออมีอัพเวลเหรียญมา แล้วก็ของกินอ่า อ๋อ ไอใน shop ของฮาโลวีนโลกแรกอะโลกหนึ่งอะ มันจะมี ไอตรงที่ craft อะเหมือนไอนี่เป๊ะเลย เหมือนตอน event part หนึ่งเลย แต่แค่ใช้เป็นผีแทนเนาะ เหมือนคล้ายๆกระดูกแหละ ตรงๆ ใช้ไอ้นี่ครับต้องพันหนึ่งนะ ผมว่าเนี้ยเก็บไว้เอา อีโวแฟรงเกนสไตน์ดีกว่า ไม่ อีโวดิ เอาไว้อัพ เลอ่า อัพดาว เออ อัพดาว หนึ่งดาวใช้สองหมื่น ครับผม แพงมาก แพงมากๆ แล้วก็อะไรวะ น่าจะหมดแล้วมั้งอัปเดตนี้ประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวผมบ่นอะไรให้ฟังไหม <laughs> ขอยืดเวลาคลิปหน่อยไม่ถึงสิบนาทีอ่าโอเคเอาเป็นว่า เท่าที่ผมดูสถิติในช่องเราเนี่ยนะ เออเปิดสถิติแป๊บนึงนะครับ เอ่อทุกคนไม่เห็นหรอกผมเปิดในแท็บเล็ตเอ่อนั่นแหละ เออช่องของผมเนี่ยนะ ไม่นะผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะว่ามีเอ่อบุคคลอายุสิบแปดถึงยี่สิบสี่ปีเนี่ย ถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะแต่วัยที่ดูเยอะสุดก็คือยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ปีก็ขอบขอบคุณเราพี่ๆทั้งหลายแหละนะครับเออขอบขอบคุณครับขอบ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมผมนะเออโอเคขอบคุณครับเออที่สนับสนุนและยังดูอยู่นะ ใช่ถ้าเกิดไม่มีคนดู ผมก็คงท้อและเลิกทำไปแล้วใช่แต่แบบมันจะมีแบบช่วงที่แบบห้าวันหายไปปุ๊บผมก็คิด เฮ้ย ถ้าเกิดเราไม่ทำคลิปให้คนดูดูเนี่ย มันก็คงไม่ดี เพราะว่าผมทำมาแล้วเนาะผมก็ต้องไปให้สุด เดี๋ยวจะมีช่วงที่ผมหายไป สี่วันสามคืน ภาคสนามรอดอ พวกคุณก็อาจจะดูคลิปกันนะครับแต่ผมอาจจะแบบนั่งลงไอ้นี่ให้มั้งลงพวกแบบรูปในโพสต์อะไรอย่างงี้มั้ง ก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะรอดูไปก่อนแล้วก็จะมีช่วงสอบแกดแพดสอบนู่นสอบนี่เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็จะมีเชื่องยื่นมหาลัย อะไรอีกเยอะแยะนะครับอืมนั่นแหละ ผมก็จะเครียดตายอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ เออทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหม เราจัด tier list game pass ไปแล้วอ่ะไอ ซอมบี้อ่ะอยู่แถวไหน ผมให้นะอยู่แบบ ไอเอารูปผมมาสิ อ่ามาละนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บ อ่ะ อ่ะ คุณเห็นนี่ใช่ไหม มันจะอยู่หน้าของ มันจะอยู่ tier S เลยผมให้อยู่ tier S เลย ตรงเนี้ย มันจะอยู่ tier S หลัง อ้าวเฮ้ย อี เมาไม่เห็น เอาเป็นว่ามันอยู่แบบตรงเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ยมันคืออยู่ tier S เกือบหลังสุด เพราะว่า เราต้องฟาร์ม energy ให้ได้เยอะๆในระดับที่แบบว่าสัก อยากไปเร็วก็ควรใช้แหละเพราะว่ามันคูณต้อง ศูนย์จุดห้า นะ คือไอ้เกมเนี้ยมันต่อให้คูณน้อย ขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเป็นการคูณที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะเยอะมาก ผมจะกล่าวคร่าวๆวันนั้นแหละ อ่า ตอนนี้นะครับ คลิปมาแล้วแปดนาทีนะ เออ ผมบ่นๆไปก็ เออร้อยเวฟเองอะ <laughs> ไม่ไม่ได้พวกคงพวกแขนอะไรเลยเหรอ พี่ พี่ เอาจริงดิพี่ โอ้ ผมก็ไม่ได้สังเกตเลยนะ ผมก็มัวแต่พูด พูดพูดพูดไป นี่แม่ อ๋อ ใช่ จะอัปเดตเวลาดีกับไอ้นี่ไอ้นี่มันหน่อยแล้วกันเนาะ เอ่อ ไหนวะ เอ้า ชิ้นส่วน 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 ไม่ได้ใส่แว่นด้วย โอ้ อ่ะ What the hell ไม่ drop เพิ่มเลยจริงๆอ่ะ ส่วนอื่นมีจะสิบอันแหละ อ๋ออ๋อเดี๋ยวพาไปดู achievement ก่อน อ่า ถ้าเกิดคุณถึงลงถึง room พันเนาะ คุณจะได้ผี ส่วนเปอร์เซ็นต์คูณก็ตามนี้ ห้าสิบ หนึ่ง ตึบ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 ตามเนี้ย มันลงง่ายนะ เลือดไม่ได้เวอร์เท่าไหร่ น่าจะเล่นสักโลกประมาณ เอ่อ มันไม่ได้ยาก จริงๆก็ให้คนมาแบกได้ด้วยแหละ น่าจะผ่านสักโลกนะ โลกแปดก็น่าจะมาตีไหวแล้วอ่ะ ไม่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะ อืมสำหรับผู้เล่นใหม่ ก็นะครับ เออสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราก็ใกล้แล้วนะแต่เพราะว่าสิบนาทีละ ผมนั่งบ่นมา เออ ยืดยืดยืดขอยืดหน่อยทำไมภาษาไทยมันแปลกวะ โอเค เวลาการเล่นของผม คือ สี่ร้อยชั่วโมง จำนวนการฆ่า monster ไป สามล้านห้า God Oh my god โอเคครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบวิดีโอนี้ ผมฝากเลย กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tawan คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้ถึงแม้จะเสียเวลาช่วงที่ผมบ่นไปสักนิดสักหน่อย ขอบคุณครับ and peace เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายจ้า